คติพจน์เตือนใจจากท่านผู้เฒ่าน้ำใส รับการเคี่ยวกรำได้จากฟ้า คือชาตรียอดคน แก่นทนดั่งเหล็กกล้า แม้ไม่ถูกใครหมั่นไส้อิจฉา เขาคือสามัญชนคนธรรมดา หาค่ามิได้ ตอน เตี่ยนฉวนซือพึงรู้ พวกเราเตี่ยนฉวนซือเป็นตัวแทนซือจุนซือหมู่ ถ่ายทอดวิถีธรรมเป็นปากเสียงแทนฟ้าเบื้องบน ปกโปรดกล่อมเกลาผู้คน บัดนี้ซือจุนซือหมู่ทั้งสองพระองค์ไม่อยู่แล้ว หน้าที่และภาระอันศักดิ์สิทธิ์ของเรายังไม่ได้มอบหมายปลดไป บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ผู้น้อยที่เราต่างดูแลนำพา รวมไปถึงผลงานถ่ายทอดธรรมหลายปีมานี้ ตนเองจะต้องสำรวจตรวจสอบตนเองดู ภายหน้าวันใดที่เราต้องกลับขึ้นไปถวายรายงาน ถวายส่งคืนพระองค์การ ก็จะต้องมีผลงานที่อุทิศตนถวายได้ส่วนหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของกาลเวลา คนยากจะคาดคะเนได้ แต่ทุกคนจะนิ่งนอนใจไม่เตรียมการปกป้องไม่ได้ เรามีปณิธานอยู่กับตัว จะไม่รับผิดชอบคำพูดของตนเองไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เฉยๆ เหนื่อยๆ หน่ายๆ ลงไปทุกวัน เกรงว่าภายหน้าจะไม่เหมือนตะกร้าไม้ไผ่ตักน้ำรั่วไหลหมดไป เสียใจก็สายแล้ว เราปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ไม่ใช่เปลือกนอก ไม่ใช่โฆษณามนุษยสัมพันธ์ ไม่ใช่ประกาศอำนาจจากปกครอง ไม่ใช่ดูดีที่ชื่อหรือความหมาย แต่อาศัยบุญจริงกุศลแท้กอบกู้โลก ช่วยช่วยคนพ้นจากทะเลทุกข์ บรรลุสู่ความเป็นโลกสุขาวดีได้อย่างแท้จริง ให้โลกแปรเป็นครอบครัวใหญ่หนึ่งเดียวกัน ให้เป็นโลกมหาเอกภาพ นั่นจึงจะเป็นเป้าหมายของเรา เราเป็นเตี่ยนสวนซือ จะต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ของตนด้วยตนเอง จะอิงอาศัยใครไม่ได้ จากวันนี้เป็นต้นไปเตี่ยนสวนซือทุกคนจะต้องรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่นำพาถันจู่เจียงซือปั้นซื่อให้ต่างรักษาการในตำแหน่งหน้าที่ของตน ต่างทำงานในหน้าที่รับผิดชอบของตน เพื่อไม่ให้เกิดการเข้าใจผิด จะให้ผู้น้อยข้างหน้านำเตี่ยนซือเข้าหาเฉียนเหยิน พูดความยาวสาวความสั้นแก่ท่านเฉียนเหยินโดยตรงไม่ได้ แต่ถ้าหากเตี่ยนซือไม่ทุ่มเทกายใจชี้แนะ ผู้น้อยทำให้งานของเบื้องบนผิดพลาดไป นั่นก็ช่วยไม่ได้ ที่ผู้น้อยจะไม่เคารพเธอ เราเป็นเตี่ยนฉวนซือจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้ สอนผู้น้อยโดยพฤตินัย นำพาผู้น้อยให้เดินสู่สัมมาวิถี หนทางเที่ยงตรง แบ่งงานร่วมกันทำ ผู้ใหญ่ผู้น้อยใจเดียวกัน แพร่ธรรมเป็นเป้าหมาย อย่าได้เที่ยวบุบบาข้ามสถานธรรมใคร เพื่อไม่ให้เกิดการมารทดสอบ ทำให้ใครๆพลอยลำบากไปด้วย เราเป็นทูตสวรรค์ทำงานใหญ่สามโลกแทนเบื้องบน วันข้างหน้าถวายผลงานต่อเบื้องบน จะเป็นผลบุญหรือผลบาปเบื้องบนมีสมุดบัญชีอยู่เล่มหนึ่ง เราบำเพ็ญธรรมจะต้องมีใจเยี่ยงฟ้า ไม่ใช่เพียงมนุษยสัมพันธ์ ไม่เกิดการตอบสนองต่อความสัมพันธ์ หากบำเพ็ญธรรมโดยยึดมนุษยสัมพันธ์ต่อกันสุดท้าย ดอกไม้บานเสียเปล่า ไม่ตกผล บำเพ็ญเสียเปล่า จะไม่น่าเสียดายหรือที่พลาดผิดต่อบุญวาระในโอกาสการปกโปรดครั้งใหญ่ในครั้งนี้ จิตสำนึกคุณด้วยสุจริตธรรมความแกร่งตรง ดุจตะวันกลางฟ้าใส ปลูกฝังได้มาจากห้องมืด หลังคารั่ว การหมุนเวียนปรับเปลี่ยนฟ้าดินดุจมุ่นไหม ได้พลังมาจากวิกฤตชีวิตที่ต้องระวังยิ่งทุกย่างก้าว ตอนภาระศักดิ์สิทธิ์ของเตี่ยงฉวนซือ ท่านหันเวีย อดีตปราชญ์และจิตตก วิเลือนชื่อ สมัยราชวงศ์ถัง คริสตศักราช เจ็ดร้อยหกสิบแปด ได้จารึกข้อความตอนหนึ่งไว้ในบทวจนะอาจารย์ว่า ผู้ศึกษาตั้งแต่ครั้งโบราณมา จะต้องมีครูอาจารย์ ครูอาจารย์คือผู้ทำหน้าที่ถ่ายทอดธรรมะ ผู้ให้วิชาชีพ ผู้ไขข้อข้องใจ เราได้รับการเบิกจุดจากพระวิสุทธิอาจารย์ ได้ถวายปะปะ ปณิธานปฏิบัติบำเพ็ญธรรม อีกทั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน บารมีคุณพระบรรพจารย์ น้อมรับเทียนมิ่ง อนุตตรองค์การจากฟ้า ทำหน้าที่อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเป็นเตี่ยนฉวนซือ ถ่ายทอดวิถีธรรมแทนพระอาจารย์ ภาระศักดิ์สิทธิ์นี้เกี่ยวข้องกับชีวิตหนักหนา ไม่ใช่อาจารย์ที่ให้วิชาชีพทั่วไปหรือไขข้อข้องใจ แต่ทำหน้าที่ถ่ายทอดวิถีธรรมแทนพระวิสุทธิอาจารย์ ฉุดช่วยชีวิตคนให้พ้นจากทะเลทุกข์ เป็นพระอาจารย์ที่พบได้อยากตั้งตั้งแต่โบราณกาลมา ภาระศักดิ์สิทธิ์ที่เราทำหน้าที่แทนจึงยิ่งใหญ่นัก ซือจุนโปรดว่า ผู้น้อยที่ท่านนำพากัน ณ ที่ใด ต่างเดินบนสัมมาวิถี ทุกคนพ้นทะเลทุกข์ได้ พ้นเวียนว่ายตายเกิดได้ ท่านก็จะไว้ชื่อในโลก ณ ที่นั่น ท่านก็จะเป็นผู้นำเหล่าพุทธะ ก็จะบรรลุเป็นประมุขแห่งพุทธะในกลุ่มนั้น แต่หากนำพาผู้น้อยเหล่านั้นเดินสู่มิจฉาวิถี ทำให้ทายาทของเขาบำเพ็ญผิดพลาด ทำให้บรรพบุรุษลูกหลานเก้าชั้น เจ็ดชั้น เก้าชั่วคนของเขาไม่อาจลุล่วงพ้นได้ อย่างนั้นบรรพบุรุษของเขาต่างเจ็บแค้นเราเขาเข้ากระดูกดำ การจะกินเลือดเนื้อเรา จะถลกหนังเรา เพราะเราทำให้ลูกหลานของเขาผิดพลาด ถ้าเช่นนั้นท่านก็จะต้องตกเป็นประมุขผีในนรก นี่มันน่ากลัวแค่ไหน เมื่อคิดพิจารณาให้ดี เราเป็นเตี่ยนสวนซือที่แบกรับอนุตตรองค์การฟ้า แบกรับภาระอันศักดิ์สิทธิ์นี้สำคัญยิ่งหนักเพียงไร วันข้างหน้า เรากลับคืนเบื้องบน จะถวายรายงาน ถวายพระองค์การกลับคืนได้อย่างไร เราทูลสนองอนุตตรองค์การลงมา บัดนี้ประสบบุญวาระสามารถกลับคืนฟ้าเบื้องบน ถวายรายงาน ถวายพระองค์การกลับคืนได้ แต่หากความบกพร่อง สะเพร่า พลั้งเผลอ พลาดโอกาสตน พลาดโอกาสท่าน โทษผิดนี้ยากที่จะชดใช้ ฉุดบรรพชนลูกหลานของตนให้ล่วงพ้นด้วย และยังไม่อาจปกป้องรักษาลูกหลานให้พ้นทุกข์อีกด้วย เท่ากับได้พบพระวิสุทธิอาจารย์เบิกจุดเสียเปล่า ถึงเมื่อนั้นเสียใจก็ไม่ทันการ จึงหวังให้เตี่ยนซือทุกท่านเร่งทำเร่งคำนวณการ จะชักช้ายืดเยื้อไม่ได้อีกแล้ว เพราะกาลเวลาไม่คอยใคร ผ่านจากหมู่บ้านนี้ไปจะไม่มีร้านค้านี้ เราล้วนเป็นศิษย์ที่พี่ศิษย์น้อง ล้วนเป็นลูกที่ดีของเหลาหมู่ ซือจุนซือหมู่หวังให้ศิษย์ทั้งหลาย บรรลุมรรคผล ถ้าเป็นเช่นนี้ ทั้งสองพระองค์จึงจะวางพระทัยได้ เราจะผิดต่อเหลาหมู่ พระแม่องค์ธรรม จะผิดต่อพุทธเซียนทุกพระองค์ที่ทรงมหากรุณาเมตตาต่อเราไม่ได้ เราจะผิดต่อความมุ่งมา่ปรารถนาดีความเหนื่อยยากของซือจุนซือหมู่ไม่ได้ จะดูถูกตนเองก็ไม่ได้ มหาปณิธานของเราจะต้องบรรลุสิ้นให้ได้ เป็นศิษย์ของอมตะพุทธะจะต้องทำงานฉุดช่วยสงเคราะห์ชาวโลกเช่นอมตะพุทธะ เดินยากก็ต้องเดิน ทำยากก็ต้องทำ ทำเอาพระมหากรุณาเมตตาของเหล่าหมู่ที่โปรดเมตตาวิถีธรรมปกแผ่ไปอย่างกว้างขวาง ไปในโลกกว้าง กล่อมเกลาพุทธบุตรผู้มีบุญสัมพันธ์ให้ได้ขึ้นฝั่งธรรมทั้งหมดสิ้น ปณิธานของเราจึงจะนับว่าจบสิ้น ภายหน้าเมื่อเรากลับคืนฟ้าเบื้องบนถวาย อนุตตรองค์การกลับไป เปิดงานชุมนุมใหญ่อริยะหลงหวากำหนดผลบุญตามคุณบารมีที่สร้างมา ซึ่งมีเราร่วมอยู่ด้วย นั่นจึงถึงที่สุดของการเก็บงานสมบูรณ์ผล จึงจะไม่เสียเปล่าที่ได้บำเพ็ญมา เราผู้บำเพ็ญธรรมจริงจะต้องเจริญรอยตามน้ำพระทัย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เช่นเดียวกับเซียนพุทธโพธิสัตว์ สลักทิ้งจิตใจที่เอาแต่ได้เห็นแก่ตัว จำกัดความคิดฟุ้งซ่าน พบพันต่อความโลภโกรธหลง เอาจิตใจเยี่ยงฟ้ากระทำการ ให้ข้อคิดกล่อมเกลาเขาด้วยการกระทำอย่างแท้จริง เอาตัวเองเป็นตัวบรรทัดฐาน รักษาศีลวินัยอย่างเคร่งครัด ยุติธรรมทั่วหน้าไม่เห็นแก่ตัว รักตนสงวนตนไว้ให้บริสุทธิ์ เข้าถึงรู้ซึ้งคุณธรรมฟ้าที่รักสรรพชีวิต บังเกิดมหาปณิธานกว้างใหญ่ไพศาล ในการกอบกู้โลก ฉุดช่วยเวไนยให้พ้นจากทะเลทุกข์ เสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่ตน ไม่หยุดยั้งต่อการวิ่งเต้นฉุดช่วยกล่อมเกลาผู้มีบุญสัมพันธ์ทั่วสารทิศ ไม่จำกัดขอบเขตตลอดกาล ต่องานแพร่ธรรมนำพามวลเวไนย อุทิศเสียสละตนอันเป็น ชั้นส่วนน้อย เพื่อบรรลุสู่ภาวะชั้นส่วนใหญ่ ผู้อื่นไม่ปฏิบัติธรรม ฉันจะปฏิบัติ เช่นนี้จึงจะเป็นอภิธรรมมาจารย์ ผู้มั่นคง ด้วยคุณสมบัติ ศีรษะทูลฟ้า ขาหยั่งดิน ครับ บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราต่อบทข้อความต่อไปกันนะครับผม ก็หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเหล่าหมู่เมตตา บรมครูครูบาอาจารย์ เทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์โปรดเมตตาประทานภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ